ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สองโครงการฟื้นฟูบูรณะและปรับปรุงภูมิทัศน์เขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลพื้นที่ชายฝั่งทะเลตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาสภายใต้งานจ้างศึกษาความเหมาะสมและออกแบบรายละเอียดเพื่อแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างเป็นระบบค่ะในระบบกลุ่มหาดหลักอ่าวไทยตอนล่างที่หกระยะที่หนึ่งโดยมีนายพานุพงษ์ไตรธรรมวิศวกรโยธาชำนาญการผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งค่ะทำให้เกิดความเสียหายในพื้นที่เป็นบริเวณกว้างซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากผลกระทบจากปัญหาสิ่งปลูกสร้างของประชาชนตลอดแนวชายหาดบ้านทอนในระยะ ห้า กิโลเมตรหรือประมาณ ห้าพัน เมตรค่ะซึ่งการประชุมรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้นะคะจึงมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและก็ชุมชนมากที่สุดค่ะเพื่อที่จะได้นำแนวคิดที่ได้นะคะไปบูรณาการร่วมกับการศึกษาด้านอื่นๆเพื่อลดผลกระทบและสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนรวมถึงชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปค่ะ